ค่ะ ก็หลังจากที่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้ค่ะ โครงการนี้ไม่ได้ พัฒนาแค่เด็ก แต่ว่าพัฒนาครูให้มีความละเอียดอ่อนรอบคอบ แล้วก็เอาใจใส่ในความรู้สึกของนักเรียนมากยิ่งขึ้น ก็ เอาไปปรับใช้ในเรื่องของการ สังเกตนักเรียน การรับฟังเขาให้มากขึ้น แล้วก็ไม่ตัดสินเขา รวมไปถึงการทำบรรยากาศในการจัดการเรียนรู้ให้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็อบอุ่นมากขึ้น ทำตัวเองให้นักเรียนรู้สึกไว้วางใจ อยากจะเข้าหาเรา เวลาที่เขามีปัญหา เวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือ เขาพร้อมที่จะเข้ามาหาเรา และเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขา ก็คือทำตัวเองให้เขาไว้วางใจ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย แล้วก็อบอุ่นเมื่ออยู่กับเราค่ะ
แล้วในมุมมองของ ของของเสียงสะท้อนของเด็กๆครับกับโครงการนี้ครับคุณครูคิดว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ดีค่ะ เหมือนกับว่าตัวเขารู้สึกว่า เขา มีคุณค่าในตัวเอง เขามีสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้รับความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ การศึกษา หรือว่าในเรื่องของการที่เขา เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าของคนอื่นด้วย การไม่บูลลี่คนอื่น การให้เกียรติคนอื่น แล้วก็การรู้จักให้เกียรติตัวเองค่ะ
อยากฝากถึงอะไรถึงแบบโครงการนี้กับในบรรดาครูทั่วประเทศไทยนี้บ้างครับ
จริงๆเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ เมื่อได้เข้าไปในโครงการนี้สิ่งที่ ที่ตัวเองได้ตระหนักแล้วก็เข้าใจมากขึ้นคือในเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กควรที่จะได้ ไม่ว่าในเรื่องของที่พูดไปก่อนหน้านี้คือในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของความเป็นอยู่ของเด็กที่เขาควรที่จะได้รับ หรือว่าตลอดจนในเรื่องของโอกาสทางการศึกษา รวมไปถึงหน้าที่ของเราก็คือหน้าที่ของครูใช่ไหมคะ การจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน อาจจะไม่ได้แค่ให้ความสำคัญแค่ในห้องเรียน แต่หมายถึงว่า ในโรงเรียนทั้งหมด รวมไปถึงการให้เขาได้เห็นได้รับรู้ถึงความปลอดภัยทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจของเขา การ การไม่ใช้ความรุนแรง การใช้การสื่อสารที่ดีกับเขา การให้เขารู้จักว่าอะไรถูกอะไรผิดค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของวินัยเชิงบวกคุณครูได้ไปอบรมด้วยไหมครับ
มีวิทยากรมาอบรมที่โรงเรียนค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยนึงครับเรื่องของวินัยเชิงบวกเวลาเรา อบรมไปแล้วแล้วเอามาปรับใช้ยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ไม่ใช้คำว่าอย่าหยุดห้ามไม่ ก็คือไม่ใช้สี่คำนี้ เวลาสื่อสารกับเด็กก็คือเราจะสื่อสารด้วยคำพูดที่ดี เหมือนกับว่าถ้าเขามีทำความผิดอะไรบางอย่าง เราก็จะไม่ใช้ความรุนแรง ก็จะใช้วิธีการสื่อสาร ใช้วิธีการตั้งกฎกติการ่วมกันเหมือนที่ผอ.แจ้งไปก่อนหน้านี้ แล้วก็เมื่อเขาตั้งกฎกติการ่วมกัน เขาจะรู้ว่าเนี่ยเขาทำผิดนะ เขาจะรู้ว่าถ้าเขาทำผิดแล้วเขาจะต้องได้รับโทษอย่างไร ซึ่งวิธีการทำโทษของเราก็คือเราจะไม่ใช้ความรุนแรง เราจะใช้วิธีการลงโทษแบบสร้างสรรค์ อาจจะให้เขากลับไปคัดลายมือสิบหน้า อาจจะไปให้เขาล้างห้องน้ำ อาจจะทำให้เขาช่วยในเรื่องของบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ ก็คือเราจะไม่ใช้ความรุนแรง แต่จะใช้วิธีการอย่างสร้างสรรค์ และก็ตัวเขาก็จะรู้ว่าเขาทำผิด เขาทำถูก และเขาจะปรับพฤติกรรมของเขาเอง
โอเค ครับ แค่นี้แหละครับ
ขอบคุณค่ะ